กับเมียวันนี้เอาดิน
อ่า
เอาดินขึ้นหลุมพรุ่งนี้
สวัสดีครับเอฟ ซีที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
งานหนักนะครับผม
อืม
นะครับเราจะ
งานของผู้หญิงนะครับผมเอาดินขึ้นหลุม
ขุด
ดู
นะบอกเกอร์นะฮะพี่น้องวาง
จะหมอมาในตัวมันละ
นะครับ
ระบบอะไรต่างๆให้เป็น
ทางงานหนักแน่
ที่เรียบร้อย
เก็บของได้แล้วกลับบ้าน
นะครับ
ส่วนแม่ตามของ
บ้าน
แล้วก็ส่วน
อีกครับ
ห้องน้ำห้องอะไรก็เสร็จแล้วครับ เหลือแต่
บ้านนะครับก็เหลือ
เทพื้นติดโถขุด
แต่ด้านบน
ของกันนะครับ เอฟซี
ตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ใส่ใส่สังกะสีเนาะเดี๋ยวเราก็ใส่นะครับ
บ่อเขอะนะครับเอฟซี เฮ้ย
ก็ อัปเดตไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่นะครับในต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นะครับ
พี่น้อง สีสวยมากสวัสดีครับ
มาดูบ้านนะครับ
เสียงเลย
พาดูบ้านนะครับ เอฟ ซี ว่ามัน
เครื่องไม้เครื่องมือแล้ว
ตัวนี้ ยายจะให้ยายลงหลุมนะครับวันพรุ่งนี้
สี นะครับ
กับเมียวันนี้นะครับผมเอาดินลงจากเอาดินจากหลุม
ด้านข้างบ้านนะครับเอฟซี ดู อืม
ไม่ยาก
สวยครับ เอฟ ซี
กับแม่ต๋อมด้วย
สีชมพู ดูครับ
ตอนแรกก็ให้แม่ต๋อมนะครับผมขุด
ครับ ก็ วันนี้ทั้งเอม บ้าน เอมห้องน้ำติดประตูห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ เอฟ ซี มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเทพื้น เหลือเทพื้น ห้องน้ำก็เหลือ เหลืออยู่
ใต้ของก่อน
ขุด
ใต้เขาเก็บก่อนเด้
บ่อขุดติดชักโครก นะครับ เอฟ ซี
เก็บรถขึ้นหลังคา
นี่ครับ
เก็บรถขึ้นหลังคา
เลยเก็บโต๊ะขึ้นหลังคา เก็บยาขึ้นรถ
เก็บ เก็บรถขึ้นหลังคา
นี่ครับ
เออเก็บโต๊ะขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถนะคะวันนี้ เราก็จะได้กลับบ้านแล้ว
รถน่ะจะเก็บได้อยู่บ่ขึ้นหลังคา มันแม่นรถเล็กน้อยเนาะ
มาดูด้านในบ้านนะครับ เอฟ ซี เนี่ย จะเป็นสีนี้ครับ เอฟ ซี ประตู หน้าต่าง หน้าต่างครับ เอฟ ซี ด้านหลัง หน้าต่างด้านหลัง นี่มันในนี่แบบนี้ครับ ประตูจะออก ด้านด้านนี้ครับ ครับ
แรกเอาเมื่อเด้อบัดนี้เฮาบัดนี้ ประเดเป็นบ้านพอพงเท่าข้างกระดอเด้อ
ประเด
อื
บัดนี้นะ
ม
เอามือเลยเด้อติ
เอาเมื่อเลยได้บัดนี้
เพราะว่าต่อยยายรับบอกแกเป็นผีบ้า
อืม
ข้าค่อยทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อ่าแข่งขาแข่งขาวคือสันติ
นี่ครับ ตรงนี้คือ ช่องว่างตรงนี้ก็เอาไว้
เอาแม่ก็ปุ๊กมาแจ้วฮะนะมืออื่นไปเจออีได้หัน
เอาปูนครับผสมปูน เข้านะครับที่พื้นห้องน้ำ
ลาบแล้วอ่ะแม่
ครับ
ลาบแล้วเก็บแล้วบอก
จะติด ชักโครก ติดชักโครกอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี คุณบอกเขือก็อยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้คงจะได้ขุดเนาะ ช่วยกัน คนละเล็กละน้อยนะครับไปสิวันพรุ่งนี้ คนละเจ็ดนาทีแปดนาทีก็เสร็จนะครับ ด้านข้างห้องน้ำ นี่คือหลังคาห้องน้ำนะครับยิงได้ฉากพอดีเลยครับ วันนี้ห้องน้ำนี่ครับ นี่ครับ
น้ำกินแน่เนี่ยพูด
เอา โจ้ก็
เบิ่งเด้อมีเสื้อเกือบมันมีเศษอันนี้นะเศษเล็กนี่
ตายแล้ว
ระวังเด้อเดินน่ะ
ก็เก็บอยู่ได้เศษนี่ก็ได้บ่แม่นว่าบ่เก็บได้
เก็บแต่เฮาตัดไม้คู่มือเลย
เฮ้ยอย่าขึ้นแม่
ตัดไม้อยู่ตัดไม้แม่ก็เก็บอยู่ได้
ส่วนโจ้ก็เก็บ
นี่ไม่น้อยเนี่ยมันบาดตีนดีดี
ส่วนโจ้ก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ
โอ้มันเป็นหายเถอะนะ
รอกลับบ้านนะครับ ปะกกต่ำ
มืออื่นเราเอาเก้าอี้มาเพิ่มดีกว่าเนาะไม่ละเนาะ
เอา เอาเวลาไหนนั่ง
นี่อันเดียวแยกกัน
ฮะ
เอาเวลาไหนนั่ง
เอาเวลาไหนนั่ง
เอาเอาเวลาที่เราเหนื่อยเด้นั่ง
ขุด
ขุดเหนื่อยแล้วก็มามาในนี้เนาะ
ขุดคนละแปดนาที
ขุดเหนื่อยแล้วก็มานั่งเลย
<laughs> ขุดคนละแปดนาที
เก้าอี้มีอันเดียวกันแยกกัน
กาพ่อไม่แจกผมกาออกไหม
อย่าเล่นอย่าเล่นมันสิบาดมือ
น้ำร้อนหน่อย
นะ
หันกล้องไปแล้วแม่แม่เขาเก็บหมดแล้วน่ะน่ะนี่พี่หันกล้องเถอะ
เออ
แม่โจเนี่ยผู หันไปเบื้องเด้อรถผู
ส่วนโจ้ก็เก็บ อุปกรณ์ไม่รอผมเลยนะครับ เอฟ ซี เก็บคนเดียว นี่ครับ
จะไปดีโลแล้วนะโจ
ไปรีรอได้ยังไงเนาะโจเนาะ
ย่อยๆแยะเนาะโจ้เนาะ
รี รีบกลับเนาะใครจะไปดีโลดีลา
ย่อยๆแยะ
เรามีงานอยู่ด้านหน้า
เล่นทำงานเหยาะๆแย่ๆ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะตัวน้อยเดี๋ยวบะจับเลยอีโอ้ยดูเถอะเนาะลูลาเอ้ย
อืม นะครับ
เออเคยเก็บเองเออเออ
อ่า อ้าวผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ